สิ่งที่ต้องทำหลังจากผ่อนบ้านไป 3 ปี นั่นคือการรีไฟแนนซ์หาข้อมูลแป๊บ หาไปหามาได้แบงก์กรุงไทย ว่าแล้วก็ไปที่สาขาติดต่อเจ้าพนักงานได้เลย พี่พนักงานก็ใจดีใจดี ให้ดอกเบี้ยต่ำแถมเตรียมเอกสารตามนี้นะครับ ว่าแล้วก็เตรียมเอกสารยื่นส่งที่ธนาคารได้เลย แต่มีเรื่องให้คิดเราจะต้องโปะบ้านด้วยอีกสักหน่อยก็ดี เธอขอตั้งหน่อยดิ
1 2 3 4 5 6 7
เมียใจดีให้ยืมตังค์ ขอบคุณครับ ระหว่างนี้ก็รอเจ้าหน้าที่ติดต่อมา เมื่อเจ้าหน้าที่ติดต่อเช็คเครดิตบูโรผ่านก็ติดต่อที่สาขาเก่าเพื่อเช็คยอดปิด ว่าแล้วก็ไปซื้อเช็คที่กรุงไทยเพื่อมาปิดแบงก์เก่า วันนี้เจ้าหน้าที่ก็นัดที่กรมที่ดิน แนะนำให้มาเช้าๆและจองคิวมาก่อนล่วงหน้าก็ดีนะครับ ระหว่างนี้เราก็รอเจ้าหน้าที่เรียกคิวเพื่อทำการเซ็นไถ่ถอนและจดจำนอง เมื่อเซ็นเสร็จแล้วชำระค่าธรรมเนียม ได้โฉนดมาถือสัก 3 วินาทีครับ เสร็จสิ้นภารกิจกลับบ้านได้เลย โชคดีนะครับทุกคน